จุดผ่านแดนถาวรแม่สายเปิดแล้ว แม่สายกลับมาพร้อมกับความคึกคักอีกครั้ง มีตลาดดอยเวา ตลาดสายลมจอย ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ขึ้นชื่อมาช้านาน แต่วันนี้เราไม่ได้พาทุกคนมาซื้อของ แต่จะพามาทานข้าว มาแม่สายต้องกินข้าว แต่เราไม่ได้พาคุณมาทานข้าวธรรมดาธรรมดานะ แต่ที่นี่คือข้าวที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม ความเป็นล้านนา อย่างข้าวแรมฟืนเป็นอาหารของพี่น้องชาวไทยลื้อ ทำมาจากถั่วที่ผ่านการโม่กรอง และเคี่ยวจนเหนียวข้น แล้วปล่อยให้เซ็ตตัว หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำ เทราดด้วยน้ำซุปใส ตามด้วยน้ำมะเขือส้มหรือมะเขือเทศ เป็นรสชาติที่ทานแล้วรู้สึกมีชีวิตชีวา หรือจะทานแบบยำก็อร่อยซีซัดไม่แพ้กัน ต่อมาคือข้าวกันจิ้น อาหารของชาวไทยใหญ่ที่แพร่หลายในล้านนา ใครได้ทานแล้วต้องยกนิ้วให้ ด้วยรสชาติที่มันๆนัวๆ ต้องทานกับเครื่องเคียง อย่างผักชี ต้นหอม แตงกวา หอมแดงเจียว และพริกทอด เพื่อเสริมรสชาติ ข้าวควบหรือข้าวเกรียบว่าว หรือบางที่ก็เรียกว่าข้าวปอง เป็นขนมพื้นบ้านล้านนา ทานแล้วจะมีเสียงดังกรุบกรอบ มีรสชาติหวานๆ เพราะใส่น้ำตาลอ้อย ทานไปเพลินๆก็หมดแล้ว ข้าวทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าหาทานได้ที่ตลาดดอยเวา สตรีทฟู้ดหน้าวิหารวัดพระธาตุดอยเวา สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาของจังหวัด CHIANGRAI ด้านล่างยังมีแหล่งช้อปปิ้งที่เต็มไปด้วยร้านค้ามากมาย ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ครบครัน เพราะฉะนั้นแล้วมาแม่สายแล้วอย่าลืมแวะทานข้าวกันด้วยนะ และนี่คือรสชาติแม่สาย รสชาติ CHIANGRAI